สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องดราม่าขาเผือกอีกเช่นเคยค่ะ ลูกค้าโวยซื้อ gift voucher บุฟเฟ่ร้านซีฟู้ดดังไว้เพียบ สุดท้ายปิดหนี อ้างปัญหาสุขภาพ บอกจะเลื่อนวันเปิด สุดท้ายเงียบหายแล้วก็ย้ายร้านหนีค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความระบุว่ามีร้านบุฟเฟ่อาหารทะเลชื่อดังย่านปุณณวิถีที่ตนไปทานอยู่บ่อยๆ แต่ในช่วงโควิดระบาด ทางร้านมีแต่บริการเดลิเวอรี่ค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่เปิดบุฟเฟ่สักที เมื่อตรวจสอบไปที่เพจร้านก็พบว่ามีประกาศปิดร้านชั่วคราว แต่พอดูในคอมเมนต์ก็มีคนออกมาบอกว่าร้านเนี้ยปิดไปแล้ว แถมยังมีคนซื้อคูปองไว้แต่ยังไม่ได้ใช้กันอีกเพียบเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ตรวจสอบไปยังเฟซบุ๊กของร้าน ก็พบว่ามีโพสต์ที่ปักหมุดไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ซึ่งในโพสต์นั้นระบุว่าทางร้านของงดให้บริการชั่วคราว ทั้งแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็แบบสั่งกลับบ้าน เนื่องจากปัญหาสุขภาพของพนักงาน ซึ่งทางร้านขอถือโอกาสนี้ในการปรับปรุงร้านและจะกลับมาเปิดใหม่ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และต้องขออภัยลูกค้า เพราะไม่สบายจริงๆ ต้องผ่าตัด และเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ในส่วนของ gift voucher นั้นจะทยอยตอบ ไม่มีเจตนาไม่ตอบลูกค้า ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านจริงๆค่ะ ในโพสต์นี้ก็มีลูกค้าเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการคอมเมนต์ถามถึงคูปองที่ซื้อไว้ ว่าทางร้านจะรับผิดชอบอย่างไรบ้าง เพราะซื้อกันละคนหลายๆใบเลยล่ะค่ะ บางคนหกใบ บางคนตั้งแปดใบ แล้วก็มีอีกหลายคนที่คูปองเนี่ยจะหมดสิ้นเดือนนี้แล้วล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์หนึ่งระบุไว้ว่า ตนมีพี่ที่ทำงานอยู่ที่บ้านใกล้ๆกับร้านดังกล่าว พบว่าร้านเนี่ยถูกรื้อไปแล้ว รบกวนเจ้าของร้านเนี่ยแจ้งลูกค้าด้วยว่าจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร จะให้ไปใช้ที่ร้านใหม่ หรือจะคืนเงินให้ รบกวนแจ้งลูกค้าทราบด้วย หรือทางร้านมีปัญหาติดขัดอะไร ก็ควรแจ้งให้ลูกค้าทราบค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณขาเผือกทุกคนที่ติดตามกันค่ะ กลัวเผือกไม่ทัน วันนี้ยุ่ง พรุ่งนี้ไม่ว่าง กด ซับสไครบ์ ไว้ และปูเสื่อรอเผือกกันได้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย